เราก็เอามาโป๊นะครับ พวกรูหัวตะปูต่างๆนะครับ เพื่อนๆก็กดให้แน่นๆเลยนะ เดี๋ยวเรามาทาแลคเกอร์ด้านนะครับ สักสองเที่ยวก่อนนะครับ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกทุกท่านเลยนะครับ วันนี้อยู่กับผมช่างหน่อยหัวจุกจากช่อง YouTube เผือกไปกับช่าง Channel วันนี้มีคลิปในการทาสีไม้แดงในระบบแลคเกอร์มาฝาก จะมีวิธีการทำยังไง ลุยไปชมด้วยกันเลยครับ เดี๋ยววันนี้นะครับจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปดูเทคนิคนะครับในการทาสีระบบแลคเกอร์นะครับ บนไม้แดง อันนี้เป็นไม้แดงนะครับ ไม้จริงนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปดูกันนะครับ ว่าจะมีวิธีการทำยังไงนะครับ เริ่มแรกนะครับ เราก็เอากระดาษทรายสักเบอร์สามนะครับ หรือว่าเบอร์หยาบๆก็ได้นะครับ เบอร์ร้อยก็ได้ เรามาขัดให้ทั่วๆชิ้นงานเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตามเหลี่ยมตามมุมนะครับ ให้ลื่นให้หมดเลยนะครับ หลังจากที่ว่าเราขัดชิ้นงานจนเรียบลื่นแล้วนะครับ เราก็มาผสมดินโป๊กันนะครับ เพราะว่าวันนี้เราจะไม่ย้อมสีไม้นะครับ เราสามารถที่จะเก็บโป๊ได้ก่อนเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นดินสอพองป่นนะครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะหาซื้อได้ตามร้านขายอุปกรณ์ก่อสร้างนะครับ หรือว่าร้านที่ขายไม้อัดขายสีเฟอร์นิเจอร์นะครับ เป็นดินสอพองป่น เดี๋ยวเราจะใส่ชแล็คนะครับ เป็นตัวประสานเพื่อสร้างความยึดเกาะนะครับ อันนี้ผมเทใส่มาแล้วนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะผสมเป็นดินชแล็คนะครับ เพื่อเอาไว้โป๊พวกหัวตะปูพวกตำหนิต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเมทิลแอลกอฮอล์นะครับ อันนี้ผมก็เทใส่มาแล้วนะครับ เราก็จะเอาไว้ผสมเจือจางนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยถ้าเราใส่ชแล็คอย่างเดียวเนี่ยเขาจะแข็งนะครับ จะทำให้เราขัดไม่ออกนะครับ เราก็เจือจางซะหน่อยนะครับ แล้วก็ผสมไปครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็เอาสีฝุ่นนะครับมาใส่กันนะครับ ก็จะมีสีเหลืองนะครับ สีแดง แล้วก็สีดำนะครับ เราก็ผสม ทีนี้เราก็จะเปรียบเทียบกับสีไม้นะครับ วิธีการดูสีไม้นะครับ ว่าสีที่แท้จริงของเขาเป็นยังไง ก็ให้เพื่อนๆนะครับ เอาเมทิลแอลกอฮอล์นะครับ หรือว่าน้ำเปล่าก็ได้นะครับ ใช้ผ้าชุบนะครับ แล้วเราก็มาทาลงบนชิ้นงาน เราก็จะเห็นสีที่แท้จริงของเขา เห็นไหมครับ ทีนี้เราก็จะได้เปรียบเทียบได้นะครับ ว่าสีที่แท้จริงของเขาเป็นสียังไง แต่ถ้าว่า ถ้าเราไม่เปรียบเทียบเนี่ย สีไม้เดิมๆของเขาถ้าเกิดเราไม่ทาเนี่ยนะครับ เขาจะออกเป็นสีขาวๆนะครับ เราจะดูไม่รู้เรื่อง แต่ถ้าเกิดว่า เราเอาผ้านะครับ ชุบ เมทิลแอลกอฮอล์หรือน้ำเปล่ามาเช็ดดูแล้วเนี่ย เราจะเห็นสีที่แท้จริงของเขา เราก็สามารถที่จะเปรียบเทียบได้นะครับ ผสมไปก็เปรียบเทียบดูว่าเหมือนแล้วหรือยังนะครับ ก็เดี๋ยวผมวางลิงก์นะครับ วิธีการผสมดินชแล็คนะครับ ไว้ที่ลิงก์ด้านบนนะครับ เพื่อนๆก็กดไปดูได้เลยนะครับ พอเราผสมแล้วนะครับ เพื่อนๆก็ลองมาเทียบดูกับไม้นะครับ ที่เราจะทำชิ้นงานนะครับ ก็เอาแอลกอฮอล์นะครับ เปรียบเทียบดู ว่าสีเขาใกล้เคียงแล้วหรือยังนะครับ ก็เล็งก็ส่องดูนะครับ ถ้าเกิดว่าเขาใกล้เคียงแล้วเราก็พอนะครับ เราก็ไปโป๊นะครับผม พอเราผสมดินโป๊ได้ที่แล้วนะครับ เราก็เอาถุงพลาสติกนะครับ มาใส่ดินโป๊ เพื่อที่ว่าเวลาเรายังไม่ได้โป๊เนี่ย เขา ไม่โดนอากาศเขาก็จะได้ไม่แข็งตัวนะครับ เราก็ห่อนะครับ เราก็จะได้ดินโป๊แล้วนะครับ เวลาเราจะใช้นะครับ เราก็เอาตะปูนะครับมาเจาะ เห็นไหมครับ เราก็ได้ดินโป๊แล้ว ก็เดี๋ยวเราไปโป๊ที่ชิ้นงานกันครับ เราก็เอามาโป๊นะครับ พวกรูหัวตะปูต่างๆนะครับ เพื่อนๆก็กดให้แน่นๆเลยนะครับ อันนี้เป็นไม้ฉีกนะครับ เราก็โป๊ไปครับ กดให้แน่นๆเลยนะครับ พวกไม้ฉีกไม้มีตำหนิต่างๆนะครับ หลังจากที่ว่าดินโป๊ที่เราโป๊นะครับ แห้งดีแล้ว เพื่อนๆก็เอากระดาษทรายนะครับ สักเบอร์สามนะครับ มาขัดให้ทั่วเลยนะครับ เราก็ขัดดินโป๊นะครับ เราก็ขัดนะครับ ให้เหลือแต่แผลนะครับ นะครับ หลังจากที่ว่าเราขัดนะครับ จน ดินโป๊เอี่ยมแล้วนะครับ ปัดขี้ฝุ่นจนเอี่ยมแล้ว เราก็เอาชแล็คขาวนะครับ วันนี้ผมจะใช้เป็นชแล็คขาวนะครับ ของ NS เพื่อนๆก็เทไปเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาทาชแล็คนะครับ สักสองเที่ยวก่อนนะครับ เพื่อที่ว่าเราจะรองพื้นนะครับ เป็นตัวรองพื้นแลคเกอร์ทำให้แลคเกอร์เนี่ยเขา ทำให้ไม้เนี่ยไม่ดูดแลคเกอร์นะครับ จะทำให้ไม่เปลืองแลคเกอร์ เราก็ทาไปนะครับ ให้ทั่วๆเลย สักสองเที่ยวนะครับ หรือเพื่อนๆจะทาเที่ยวเดียวก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับ ก็ดูความเหมาะสมนะครับ หลังจากที่ชแล็คนะครับ เที่ยวแรกแห้งดีแล้ว เราก็มาทาเที่ยวที่สองกันนะครับ เพื่อนๆก็อาจจะถาม เอ้าทำไมต้องเป็นชแล็คขาวนะครับ ชแล็คขาวเนี่ยสีของเขานะครับ สีของเนื้อไม้เนี่ยก็จะคงเดิมมากที่สุดนะครับ ก็เดี๋ยวเรารอชแล็คเที่ยวที่สองให้แห้งก่อนนะครับ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไปกันนะครับ หลังจากที่ว่าเราทาชแล็คนะครับไปสองเที่ยวแห้งดีแล้วนะครับ เราก็มาทาแลคเกอร์กันนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะใช้เป็นแลคเกอร์นะครับ ด้านใสของ NS นะครับ เพราะว่าเขาผสม ทินเนอร์มาแล้วนะครับ เพื่อนๆก็เขย่าให้ทั่วก่อนนะครับ ก่อนที่จะเทใช้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะทาก่อนนะครับ สักหนึ่งเที่ยว เพื่อนๆไม่ต้องเอากระดาษทรายมาขัด ลงบนชแล็คที่แห้งแล้วนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปขัดตอนที่ว่าหลังจากที่เราทาแลคเกอร์ ไปแล้วนะครับ อันนี้เขาก็จะเป็นแลคเกอร์นะครับ ด้าน ไม่ใช่เป็นแลคเกอร์เงานะครับ ก็คือว่าแลคเกอร์ของเขาเนี่ยจะเป็นแลคเกอร์นะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ว่าเขาผสมมาแล้วนะครับ เหมาะสำหรับเพื่อนๆที่ว่า ดี ไอ วาย นะครับ ก็คือสามารถเทใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็ทาให้ทั่วๆนะครับ เดี๋ยวทิ้งไว้ให้แห้งก่อนนะครับ เรามาดูขั้นตอนต่อไปกันครับ หลังจากที่ว่าเราทาแลคเกอร์ด้านนะครับ เที่ยวแรกแห้งดีแล้วนะครับ เพื่อนๆก็มาเก็บโป๊อีกสักหนึ่งครั้งนะครับ เพราะว่าบางทีพวกดินโป๊นะครับ พวกดินโป๊เขายุบลงไป หรือบางทีเรา หลงลืมนะครับ โป๊ไม่ทั่ว เราก็มาดูนะครับว่าจะต้องเก็บโป๊อะไรหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าไม่มีนะครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะเอากระดาษทรายมาขัดแล้วก็ทาได้เลยนะครับ แต่อันนี้เดี๋ยวผมจะเก็บโป๊นะครับ เพราะว่าเพื่อต้องการให้ดินโป๊พวกรูตะปูอะไรต่างๆเนี่ยให้เขาเต็มนะครับ ให้เขามีความเสมอเท่ากับชิ้นงานหน้าไม้นะครับ แล้วก็โป๊นะครับ อีกหนึ่งเที่ยว เพื่อนๆก็ดูเอานะครับ ว่าถ้าเกิดตรงไหนยังยุบนะครับ ยังโบอยู่เราก็โป๊ซ้ำไปนะครับ หลังจากที่ว่าดินโป๊นะครับ ที่เราโป๊รอบสองเนี่ยแห้งดีแล้ว เพื่อนๆก็ใช้กระดาษทรายนะครับ สักเบอร์สองร้อยสี่สิบนะครับ ตอนนี้เราจะเริ่มไล่กระดาษทรายไปเบอร์ละเอียดแล้วนะครับ เพราะว่าชิ้นงานเรา เริ่มที่จะต้องการความละเอียดนะครับ เพื่อนๆก็ขัดให้ทั่วๆเลยนะครับ ตรงไหนที่ว่าเราไม่ได้โป๊เราก็ขัดไปด้วยนะครับ ให้เขาเกิดความลื่นนะครับ จับตรงไหนให้ลื่นให้หมดนะครับ ทั้งชิ้นงาน หลังจากที่ว่าเราขัดนะครับ จนลื่นแล้วปัดขี้ฝุ่นจนเอี่ยมแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาทาแลคเกอร์ด้านนะครับ อีกสักสองเที่ยวก่อนนะครับ เพื่อที่ว่าจะดูนะครับ ว่าดินโป๊ที่เราโป๊เนี่ย อ่าเขายังดูดแลคเกอร์อยู่หรือเปล่านะครับ ว่าเขาทันกับผิวหน้าไม้แล้วหรือยังนะครับ ก็คือความหมายว่า ดินโป๊เนี่ยเขาไม่ดูดแล้วนะครับเขามีความความเงาความมันความด้านเนี่ยเสมอเท่ากับหน้าชิ้นงานไม้แล้วนะครับที่เราทาแลคเกอร์นะครับ เราก็ทาไปก่อนนะครับสักสองเที่ยวเพื่อที่ว่าจะดูนะครับ เดี๋ยวมาดูตอนแห้งกันนะครับว่าเขา จะต้องทำยังไงต่อนะครับ หลังจากที่เที่ยวสองนะครับแห้งดีแล้วเพื่อนๆก็ดูนะครับบางทีมีพวกฟองอากาศหรืออะไรนะครับตามร่องเพื่อนๆก็เอากระดาษทรายนะครับ มาขัดๆซะหน่อยนะครับ แต่ว่าไม่ต้องไปลูบทั้งหมดนะครับแค่ดูขัดแต่งที่ว่าเป็นฟองอากาศนะครับบางที ลมนะครับเขาค้างเขาดันขึ้นมานะครับเพราะว่าเป็นร่องนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาทาเที่ยวที่สามกันนะครับ แล้วก็ทาให้ทั่วๆเลยนะครับ เวลาเพื่อนๆทานะครับเพื่อนๆก็ทา ให้ฉ่ำๆเลยนะครับไม่ต้องไปไปหวงนะครับเพราะว่าเราต้องการสร้างเนื้อนะครับ แล้วก็อย่าไปปัดมากนะครับถ้าเกิดเราปัดไปปัดมาซ้ำบ่อยๆเนี่ยเขาจะย่นนะครับเป็นหนังไก่ เดี๋ยวเรารอเที่ยวที่สามแห้งแล้วดูว่าดินโป๊เขายังดูดอยู่หรือเปล่านะครับ อันนี้ก็เป็นชิ้นงานที่ว่าเราทาแลคเกอร์ด้านนะครับเสร็จไปแล้วนะครับสามเที่ยว ตัวนี้นะครับดินโป๊เขาก็เต็มแล้วนะครับ ก็คือว่าดินโป๊เขาไม่ดูดแล้วนะครับแล้วก็ฟิล์มผิวของดินโป๊เนี่ยเขาเสมอเท่ากับฟิล์มสีที่ว่าเราไม่ได้โป๊แล้วนะครับ ก็เพื่อนๆนะครับถ้าเกิดว่ามีตำหนิมากนะครับเช่นว่าดินโป๊ไม่เหมือนนะครับเพื่อนๆก็ผสมสีแต้มนะครับ ก็ให้ใช้แลคเกอร์ด้านของเขานี่แหละครับที่ว่าเราทานะครับเป็นเป็นเนื้อนะครับในแกนหลักในการผสม เพื่อนๆก็ เอาแลคเกอร์ด้านนะครับเทใส่ลงไป นะครับ พอเสร็จแล้ว เพื่อนๆก็เอาสีฝุ่นนะครับมาผสมนะครับ ก็เดี๋ยวผมวาง ลิงก์นะครับด้านบนว่าวิธีการผสมสีแต้มตำหนิต่างๆนะครับที่ด้านบน ทีนี้ของผมเนี่ยจะไม่แต้มนะครับ ถามว่าอ้าวหัวจุกทำไมของหัวจุกไม่แต้มเพราะว่าดินโป๊ะของผมอะผสมนะครับได้เหมือนแล้วใกล้เคียงแล้ว ก็เลยจะไม่แต้มนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆแต้มนะครับเพื่อนๆก็แต้มไปแล้วก็พอเพื่อนๆแต้มเสร็จปุ๊บเพื่อนๆก็ลูบนะครับให้ลื่นเลยแล้วก็เดี๋ยวมาทาแลคเกอร์ด้านอีกสัก หนึ่งถึงสอง เที่ยวนะครับแต่ว่าของผมเนี่ย จะไม่แต้มนะครับเพราะว่าสีดินโป๊เขาเหมือนแล้ว ก็จะใช้ กระดาษทรายนะครับ เบอร์ละเอียด อันนี้จะเป็นกระดาษทรายเก่าๆนะครับ ก็อาจจะเป็นเช่น สามร้อยยี่สิบ นะครับ หรือว่าเก่าๆเลยก็ได้นะครับ เนื้อละเอียดนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาลูบนะครับ เพื่อที่ว่าเราจะทาแลคเกอร์ด้านนะครับ อีกสักหนึ่งเที่ยวนะครับ อันนี้ถ้าเกิดว่าเป็นขนนะครับ เพื่อนๆก็ดึงออกนะครับ ขัดให้เรียบเลยนะครับ เพราะว่าบางทีเขามีขนแปรงหลุดอยู่นะครับ หลังจากที่ว่าเราขัดนะครับ ลูบจนลื่นแล้วนะครับ เราก็ปัดขี้ฝุ่นจนเอี่ยมแล้ว เพื่อนๆก็เอาแลคเกอร์ด้านนะครับ มาทาอีกสักหนึ่งเที่ยวนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ว่าแต้มนะครับ แต้มก็อาจจะต้องทาสองเที่ยวนะครับ แต่ว่าให้ดูเที่ยวแรกก่อนว่าเขาสวยไหมเวลาเขาแห้งแล้วนะครับ ถ้าเกิดเขาแห้งแล้วสวยก็พอนะครับ ก็ไม่ต้องไปทาสองเที่ยว ตัวนี้เขาเนื้อสีถือว่าสุดยอดนะครับ เพราะว่าทาไปสามเที่ยวเนี่ย ดินโป๊เขาเสมอเลยนะครับ อ่า คือดินโป๊เขาเต็มนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับสำหรับผม แล้วก็ทานะครับให้ทั่วๆเลยครับ แต่ถ้าเพื่อนๆมีกานะครับ เพื่อนๆก็ใช้กาพ่นสีนะครับ เขาก็จะเรียบเนียนกว่านะครับ แต่ถ้าไม่มีก็ใช้แปรงนะครับ ก็ทานะครับ ทาอย่าปัดไปปัดมามาก เดี๋ยวไม่งั้นย่นเป็นหนังไก่นะครับ ก็เดี๋ยวเรารอดูเที่ยวนี้นะครับ แห้งแล้วว่าเขาสวยไหม อ่า ฟิล์มสีของเขานะครับ ถ้าสวยเราก็พอ ถ้าไม่สวยเดี๋ยวเราค่อยมาซ้ำนะครับ เป็นเที่ยวที่สองนะครับ อันนี้ก็เป็นชิ้นงานที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ในการทาสีไม้แดงในระบบแลคเกอร์นะครับ อันนี้คือเราทาด้านไปแล้วนะครับ ทั้งหมดก็จะเป็นสี่เที่ยวนะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปดูที่หน้างานจริงๆนะครับ ว่าเวลาเขาประกอบแล้วเนี่ย เขาเอาไปติดตั้งแล้วเนี่ย เขาจะสวยสดงดงามขนาดไหนนะครับ ก็เดี๋ยวเพื่อนๆนะครับ ตามไปดูด้วยกันกับผมเลยนะครับ ที่นี่ก็คือสถานที่จริงๆที่ผมพามาแกะแบบสี แต่ไม่ใช่ผลงานของช่างหน่อยหัวจุกนะครับ ขอกราบขอบพระคุณเจ้าของผลงาน และสถานที่ถ่ายทำบ้านสวนธันวาด้วยนะครับ ที่แบ่งปันให้พวกเราได้เรียนรู้ ถ้าเพื่อนๆอยากเห็นสถานที่จริง เพื่อที่จะหนีฝุ่น หนีมลพิษ ในเมืองหลวงออกไปพักบ้านสวนธันวา อำเภอมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรีบ้านพักส่วนตัวท่ามกลางธรรมชาติ ก็มาที่นี่ได้เลยครับ เพื่อนๆอยากให้ผมไปถอดหรือแกะแบบสีที่ไหน คอมเมนต์มาด้านล่างคลิปวิดีโอได้เลยครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ผมทำคลิปสอนฟรี ถ้าเพื่อนๆอยากจะสนับสนุนหรืออุดหนุนผมก็ทำได้ง่ายๆ แค่ชวนเพื่อนๆมากด Subscribe กดปุ่มติดตามสีแดงๆ และกดกระดิ่ง ให้ผมแค่นี้ง่ายๆเองครับไม่ยากไม่ยากกดเลยกดเลย จะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆออกมาให้ชมกันอีก อย่าลืมเข้าไปเจอกันที่เพจเผือกไปกับช่างและเพจบ้านสวนธันวาด้วยนะครับลิงก์แฟนเพจวางอยู่ใต้คลิปวิดีโอครับ